สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube บองดำอินดี้ครับสวัสดีทางเพจ Facebook บองดำอินดี้ทุกคนทุกท่านเด้อครับ กราบจำเรียบสูรเมเอาบองโปนไข่เขมรกัมพูเชียพองบัตร สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวน้ำเด้อครับผม วันนี้ผมมาที่บ้าน อะไรก็ไม่รู้ <laughs> จานสวัสดีครับ หน่อมือ ทำไมพากันนอน หมดเลย โอ้ตั้งใจมากเลยนั่น จานครับ สวัสดีครับ
อยู่ฝั่งนู้นครับ
อ๋อฝั่งนู้นบอกคนละฝั่งบอก สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ ทำอะไรบ้างครับที่นี่ซ่อม
สมบอร์ดเอ
จานสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม คนไหนเนาะทางหาผม อ๋อ มาเอาเลยอาจารย์ มาถึงเลยเอาเลยครับผม เราอยู่กันที่ไหนครับนี่ บ้าน
อยู่บ้านกันจานครับ
กันจานตำบล
บ้านพวง
อ๋อตำบลบ้านพลวงเนาะ ที่นี่เปิดทำอะไรรับซ่อมบ่
ครับ ก็ power amp เนี่ยครับ
ซ่อม power amp เนาะ
มิกเซอร์อะไรเนี่ยครับ
อ๋อ
แต่นั่นก็ซ่อมบอร์ดเอ
ครับผม โอ้ทำหลายอย่างเลยเนาะ แจ๋วครับผม พอดีผมได้รับการ ติดต่อไปทางเพจนะครับพี่น้องให้ผมมาฟังระบบเสียงของอาจารย์เขาหน่อยนะครับ
ไป วานมาทำไว้
นี่ด้วยอย่างนี้
น้ำเลย
อาจารย์ตั้งทำอะไรจูนบ่
ครับเพิ่งจูนเสร็จเมื่อวานก่อน
ฝนตก
ฝนตก ตากฝน3 วันแล้ว
<laughs> ก็เลยยังไม่เก็บเนาะ
ครับ
ไม่เก็บก็เลยให้ผมได้มาพอดีนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์เตรียมตัวแป๊บหนึ่งแล้วกันครับผมอาจารย์ แก ตั้งรอ ตั้งจูนประมาณ3 วันแล้วมั้งนะฮะ
ที่
ผมมานี่ก็ประมาณวันที่3ที่ตั้งเครื่องไว้นะครับไม่ได้เก็บนะครับเก็บไม่ได้ฝนตกนะครับ รถผมก็เข้าไม่ได้นะครับมันแฉะนะครับ
อันนี้นักตุ๊บเลยเปิดร้านเปล่า เออ เอก็ได้
นี่ครับ
เองด้วยก็ได้นะผมอยู่ไหนวะ ได้ครับบายเลยหัวใหญ่ เปิดร้านเลย
โอ้ สูตรอะไรเนาะนี่
สุด ก่อนเป็นตู้รถแห่ครับ
อ๋อเมื่อก่อนเป็นตู้รถแห่ป่ะอาจารย์
ครับแล้วรถแห่เขาติดโควิด
อ๋ออันนี้มันเป็นดอกเบิ้ลเนาะ
ครับ21 นิ้วครับ
21 นิ้ว
ครับ
เขาเรียกสูตรอะไรอาจารย์ตั้งชื่อสูตรไหม
ไอ เบนพาร์ทครับ
แบนพาร์ท
เบนพาร์ท
อ๋อมันมีผ่อนลม หน้าดอกหลังดอก
ดอกมันอยู่ข้างฝั่งหลัง
ครับผม มีกี่ใบครับอาจารย์ทำนี่
ใบเดียว
ใบเดียวบ่
ไอเดียวไปกินไม่อัด3 แผ่น
โอ้ ใบเดียวกินไหมอัด3 แผ่น
ยก4 คนนู่น
<laughs> 2 ดอกเนาะ21 นิ้ว มันเป็นธรรมดาครับผมนะ อู้ แจ๋วเลยครับ
แต่เอา ไม่มีไงไปเจอตอนนี้ ซีเนอร์ไดโอดไง เป็นซีเนอร์ไดโอดสร้างไฟ
เดี๋ยวให้อาจารย์ เคลียร์ของแป๊บหนึ่งนะครับ มัดไว้นะครับ ให้แกเช็ค สายเช็คระบบนิดนึง เดี๋ยวค่อยพูดคุยกับ อาจารย์เขานะครับว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับ โอ้ไม่ธรรมดาได้ของแบรนด์ได้นี่ มาจากไหนครับเมื่อกี้
มันจะกลับบ้านแบบน้ำ
อ๋อ
นอนเฝ้าอยู่นี่ตั้งคืน
<laughs>
เฝ้าเครื่อง
เออ สักครู่นะครับให้อาจารย์เตรียมความพร้อมนิดนึงครับ แจ๋วเลยครับ โอ้ของ Audio Jocky นะครับใช่ไหมอาจารย์ ได้ใครมาจูนให้ครับ
พี่ตุ๋ย
อ๋อ <laughs> อ๋อครับผม
ออดิโอ
ตัวเสียนะ 0.9 กับ 0.5 0.9 0.5 เสีย
อะไร0.5
เสียไดโอดอะ
เรียกโอนเบอร์อะไรนะ
แดดเปรี้ยงเลยครับฝาเปิดแล้วอันนี้ไม่รู้แต่ว่าบ่ายๆไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่า นะครับ ต้องรอลุ้นเอาครับ โอ้ของแบรนด์นะครับพี่น้อง Audio Jocky นะครับ สวยงามนะครับเซตนี้ แจ่มเลย สวยครับ
มี147นะ
447
ได้44
ดึงเข้าไปในร่มหน่อยก็ได้อาจารย์มันร้อนดิครับผมนะ โอเคครับพอแล้ว จะได้ไม่ต้องอยู่กลางแดดนะครับ
หันตูดมานี่ก็ได้ หันตูดไปนู่นเลย
อ่ะ แบบนั้นก็ได้ครับ
ถอยอีก
ระวังชนขอบนี่นะดึงออกหน่อย
ถอยอีกนิดนึง
พอดีเลยครับนั่นละสวยงามครับ มองเห็นได้ชัดนะครับ อ่ะ present ก่อนก็ได้ครับอาจารย์
เอาตัวไหนก่อน
มาเดี๋ยวผมจะถามอาจารย์ชื่อทีมงานอะไรครับผม
ทีมงานคนมีไฟครับต้นมีไฟครับ
อยู่บ้านอะไรนะ
กันจานครับ
กันจานตำบลบ้านพลวง
ครับ
อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับผม จริงๆแล้วคืออาจารย์ตั้งเครื่องที่จะจูนเนาะ
ครับ
โดยที่อาจารย์ก็จูนให้เรียบร้อยแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยตั้งแต่กี่วันแล้ว
2 วัน
2 วันแล้ว
ประมาณครับ
ครับ
เจอฝนเก็บยังไม่ได้
เก็บ
วันนี้ก็อาจารย์ก็เลยทักเชิญผมให้มาฟังระบบเสียงของอาจารย์ดูหน่อยเนาะ
ครับ
มีอะไรบ้างครับอาจารย์แนะนำเลยอุปกรณ์ที่อาจารย์ใช้มีอะไรบ้างที่ใช้งาน ในวันนี้
มี XA
ครับผม
16ครับ
ตัวนี้เนาะ16 ครับผม
ครับแล้วก็ปลั๊กไฟ NPE
ครับผมปลั๊กไฟ NPE
แล้วตัวนี้ผ่านเฉยๆครับ
ตัวนี้ผ่านเฉยๆ
ครับเพื่อเล่น mix ไออนาล็อกครับ
อ๋ออันนี้ก็เลยบายพาสไว้เนาะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นมารานี่ครับ
ครับผม260 RTA
ครับแล้วก็ FP หมื่นคิวครับ
ครับผมตัวนี้ขับไอ้หมื่นคิวขับ
แล้วก็ แต่ตัวนี้2 channel AB นี้ขับแหลมครับ
ครับผม
CD นี้ขับกลางครับ
อ๋อ AB ขับแหลม CD ขับกลาง 3ทาง
ครับ ครับ3ทางครับ
ตัวล่างครับผม
นี่ก็เป็น Audio Jocky ของ AG ครับ
ครับผม
FS 14,000ครับขับเบส
ตัวนี้ขับเบส
ครับ
channel ละ2ดอก
ครับ
ครับผม อุปกรณ์ของอาจารย์ก็ประมาณนี้ตัวนี้ไว้มอนิเตอร์ป่ะอาจารย์
ครับตัวนี้ไว้มอนิเตอร์
แล้วตัวนี้เป็นตัวเก่าบ่
ตัวนี้ครับปล่อยอยู่ครับตัวนี้
ถ้าใครสนใจก็ขาย
ครับตัวนี้กับตัวนี้ครับ
สองตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่ออาจารย์มาแล้วกัน
ครับ
มี Facebook ไหมอาจารย์
Facebook มุกมิก เล็กแมนครับ
ครับผมเบอร์โทร
0642950523
ครับผมถ้าใครสนใจนะฮะอาจารย์ต้องการปล่อยเด้อครับเนี่ย
ครับ
สองตัวนี้นะฮะ มาตู้ลำโพงก่อนอันนี้เรืออะไรเข้าระบบของ มารานี่บ่
ครับ
ให้อาจารย์เข้าก่อนแล้วกัน มาแบบฉุกเฉินฉุกเฉินอาจารย์ก็ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันนะครับพี่น้องนะครับ นี่ละผมสไตล์ผมมันจะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวให้อาจารย์เชื่อมต่อสัญญาณก่อนครับผม
ใช้แบบนี้
แป๊บหนึ่งนะครับ อาจารย์เดินสายจูนด้วยไหม
ลืมครับ
นี่ ไปทางไหนบ้างครับมีไปจูนทางไหนบ้างครับ
วันนี้น่าจะเชื้อเพลิงมั้งครับวันนี้ครับ
ของใครครับเชื้อเพลิง
แต่เมื่อวานแล้วแต่ฝนตกของ
อ๋อ
ไอ้ตรงที่ขายไอ้กล้ายูคานะครับครับ
เขาตั้งรอแล้วบอกอาจารย์
เขาบอกว่าเขาจะโทรหา
อ๋อ
ตั้งแต่เมื่อวานฝนตกไงครับ
ครับผม
ก็เลยเดี๋ยวดูวันนี้ก่อนถ้าเขาโทรหาก็จะไปอยู่
อ๋อ
ครับ
ไม่ธรรมดานะอาจารย์สุดยอดครับผม เป็นสถานที่ทำงานของอาจารย์เขาเหมือนกันนะครับเนี่ย ซ่อม power ซ่อม แอร์ ด้วยบ่ power air อะไรอีก
ครับ
Power A ครับ รับทำป้ายครับรับทำป้ายแต่อยู่ที่ร้านครับ
เด้ง
อ๋อมีร้านข้างในอีก
ครับอยู่ในตัวปราสาทแล้วก็อยู่ลำดวนครับคนในทีมงานนี่ครับ
ครับผม
สักครู่นะ
ครับผม ตู้ลำโพงเสียงกลาง Audio Jocky
ครับ210 MK
210 MK อาจารย์ซื้อมานานยัง
ครับ เพิ่งได้มาเมื่อ3 วันก่อนครับ
มือสองป่ะอาจารย์
มือสองครับ
ทั้งดอกทั้งลำโพงทั้งตู้เลย
ครับ
ตู้พร้อมเปิดเลยใช่ไหม
ครับเด็กมันมาเด็กหนึ่งสองตู้ครับ
อ๋อ แร็กหนึ่งสองตู้
ใบละ16,500
ใบละ16,500
เอ้ย
เอ้
เด็กละ 16,000
แร็ก รวมแร็กใช่ไหมสองใบใช่ไหม
ครับ ครับ16,500
16,500
ครับ แต่ตู้เบสนี้นานแล้วครับกี่ปีนะพี่ตุ๋ย
อาจารย์ตุ๋ยตู้เบสกี่ปีแล้ว
อะไรครับ
ตู้เบส AJ กี่ปีแล้ว
โอ้10 ปี
นานแล้วครับดูอะผ่านมาหลายงาน
โอเคครับผมดอกก็ของ AJ เหมือนกัน
ครับดอกเดิมเลยครับ
AJ นะครับ ตู้ AJ ทั้งเซตเลยครับ เดี๋ยวค่อยมาฟังระบบเสียงนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไงอาจารย์ตุ๋ย จูนให้เรียบร้อยแล้วครับ กับตู้ AJ นะครับ Audio Jocky นะครับ ได้เลยครับ แบรนด์นี้นะครับ
ผู้ใดมารัก โอ้ยหาไผ่ มันมาต้ม
สองมือสองมือสองมือ
ฟอนงามๆ โอ้ยนะสาดอ สาดอสาบาเห็นบันนั่งง้อขอแด่ไปกะเวมาเป็นเห็นเหลียวซ้อมพอออกบอกยอมยองลูกเสยไปกะเวเสียงคำพอย่างเวทีใหม่ ข้าตาเป็นไส้บ่ผัดไฟบ่ทันให้หิวซ่าขาสันเอามาหันแม่แรงกับแพงไว้เหตุยังเสียงดังฟังแล้วสนุกควันออกจมูกสุขใจของเรา สุขเหลือให้เทื่ออย่าเมาไปบอกหัวนกเขายิ่งเมายิ่งมันพอปั่นกันแน่อย่างง้อเอหลายหมู่ที่จะดูสันบ่พ่อหย่อบ่เศร้าผู้เบาเบากันนั่งเจ้าเฝ้าของผู้สองนอสักกะแหงเติมไปเรื่อยหาจนเมื่อยน้ำลายเหยน้ำย่างสุกะบังในบังกะบังนั่นบอกปิดกะลมเด็กดินกะทั้งเล่นเพ่งจบจากทั้งลมแน่นอนจากยับยอดใส่เกียง ลมไม่ลม เอ้ยลมเจ้าผู้ลมพัดไปพันไปพันงามาพันซ่ากะดอยหายจอยเกียง ฟังเสียงเขาเถียงกันแพง ซอยไว้จูดพูด พูดเถียง การพา เอาย่ำไม่ย่ำไม่ วันนี้จำจากคำมันหวานวันนี้จำจากคำมันหวานลงจะกำมาผ่านมาพันไปใส่นอ ว่าให้มาสั่งไหลนอหาว่าให้มาสั่งไหลนอหาจะกำขาพันเปิ้นเปิ้นนั่นเปิ้นปิ้นไอ้ความเจ็บไปกระทั่งเล่นเพ่งจบให้สั่งลมแน่นอนจะจับหน่อใส่เกียงจนมาเกียงแข็งเป้าเอาใหม่เอามาซอยมาส่งกันบังอยู่พ่อหน่อยซอยอย่างดีเทลงถูกบ่อหอดบ่มีแนวบ่เหงาเงียนแม่ขา กัญชาเขาว่าเป็นยาเสพติดอย่าได้พากันคิดเสพผิดคิดแรงเสพเขาจะลุมเล่าแสลงไม่ได้สูบลมแดงเลี้ยวแรงลอยลา ยามากัญชายาฝิ่นทั้งเฮโรอีนผงขาวกาวเกลียวสักวันท่านจะต้องเฉลียว สักวันท่านจะต้องเฉลียวเข้ามาน้อยนิดเดียวโทษไปเกี่ยวตามมาไหลนะหน่อยนะหัว
แจ๋วเลยครับ
是哪里我。
ทำไมเลือก Audio Jocky ครับอาจารย์
ชอบในน้ำเสียงครับน้ำเสียงมันเพราะสบายหูดีครับ
ชอบน้ำเสียง นะเคยไปฟังที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
นี่ครับ เราเคยเอามา
อ๋ออาจารย์ตุ๋ยแนะนำอาจารย์ตุ๋ยป้ายยาใช่ไหม
เคยฟังนะครับถ้าเป็ดคุณเป็ดตับแตกแน่นอนครับ
ใช่ครับ
อืม
Audio Jocky นะครับน้ำเสียงเขาก็เป็น
ชอบมานาน
อันนี้ของเขาอยู่แล้วนะ แจ๋วครับ สาวก Audio Jocky นะจะรู้ดีครับผมนะ แบบนี้นะครับแต่ว่าตู้เบสก็ประมาณ10 ปีแล้วเนาะ
ครับนานแล้วครับจนน็อตหลุด ต้องบิ้วใหม่ครับต้องทำ
<laughs> คิดจะหาตัวไอ ตัวใหม่มาไหม
ครับ
จะหาตัวใหม่มาเพิ่มไหม
ครับหาเพิ่มอีกสัก สองไม่สองก็สี่ครับ
เป็น8เนาะ
ครับเพราะตู้กลางนี้มันตู้หนึ่งสองดอก10 นิ้ว2ดอก
ครับผม
ครับ
เป็น10 นิ้วเนาะ
ครับ10 นิ้วครับ
ครับผม
มันก็แหลมสองตูดครับ
ครับผมอ่ะถือว่าโอเคเลยเซตนี้นะครับของทีมงานของอาจารย์เขานะครับ อ่ะออกงานด้วยไหมอาจารย์
ออกงานครับ
ถ้าเขาสนใจเรื่องติดต่อออกงาน ติดต่อได้ทางไหน
ได้ ทางเฟซครับทางเฟซเบอร์ก็ได้ครับ
เฟซ อ่ะ Facebook
เฟซบุ๊ก มุกมิก แบ็กแมนครับเป็นภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษเนาะ
ครับแล้วก็เบอร์โทร
มุกมิกแบทแมน
แบ็ก
แบ็กแมน
ครับ
ภาษาอังกฤษครับผม
ครับแล้วก็เบอร์โทร
เบอร์
0642950523 ครับ
ครับผมฝากไว้อีกหนึ่งทีมงานครับผมนะครับ ระบบเสียงแจ๋วเลยครับ จูนระบบโดยอาจารย์ตุ๋ยนะครับผม
ยังไม่เก็บเลยครับตั้งแต่วันนั้น
อาจารย์ <laughs> นี่ครับตัวนี้นะครับ
ครับ
อ่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับที่ให้ผมแวะมาเยี่ยมมาเยือนมาฟังระบบเสียงของอาจารย์เนาะขอบคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับผมอาจารย์ตุ๋ยสวัสดีครับผม